ภูมิใจในความเป็นไทย ภาคภูมิใจ วัฒนธรรมไทย จึงอยากจะบอก จึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอก จึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.
สวัสดีครับこんにちはสิงห์ทองเดส ผมสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์ครับ พบกันในช่วงเวลานี้ ห้า นาทีกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น เพื่อแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักในรายการโชไกโชไตครับ
SHOKAI SHOW THAI.
โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักในวันนี้เราคงยังอยู่กันที่ตลาดน้ำนะครับ การที่เราไปตลาดน้ำนั้นนอกจากเราจะได้ซื้อข้าวของต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าของที่ระลึกแล้ว วิถีชีวิตของผู้คนในบริเวณตลาดน้ำก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจด้วยนะครับ ในกรณีที่เราจะพูดถึงวิถีชีวิตของผู้คนนั้น ในภาษาญี่ปุ่นเราอาจจะใช้คำว่า ฮิโตบิโตะโนะเซคัตสึฟูเคได้นะครับ โดยคำว่าฮิโตบิโตะนั้นหมายถึงประชาชนหรือว่าผู้คนจำนวนมากนะครับ โนะก็เป็นคำช่วยที่ใช้เชื่อมคำนามกับคำนามแสดงความเป็นเจ้าของหรือความเกี่ยวเนื่องเพื่อขยายความกันนะครับ เซคัตสึหมายถึงการดำรงชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิต ฟูเคจะหมายถึงภาพหรือว่าลักษณะ เมื่อรวมเป็นเซคัตสึฟูเคก็จะหมายถึงวิถีชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตนะครับฮิโตบิโตะโนะเซคัตสึฟูเคก็จะหมายถึงว่าวิถีชีวิตของประชาชนหรือของผู้คนนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะบอกว่าคุณสามารถนั่งเรือแล้วก็จะชมวิถีชีวิตของผู้คนได้นั้น เราจะใช้รูปประโยคว่า ฟุเนนิโนเตะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการจะให้ดูนั้นตามด้วยโอมิรุโคโตะงะเดคิมัส โดยคำว่าฟุเนะนั้นแปลว่าเรือนะครับนิเป็นคำช่วยซึ่งใช้ชี้สิ่งที่เป็น ยานพาหนะในการโดยสารนะครับในประโยคนี้ โนเตะเป็นกริยาที่ผันมาจากคำกริยาว่าโนริมัส ซึ่งแปลว่าโดยสารหรือว่าเดินทางไปในยานพาหนะใดพาหนะหนึ่งนะครับดังนั้นฟุเนนิโนเตะ จึงหมายถึง นั่งเรือหรือว่าโดยสารเรือครับ โวนั้นเป็นคำช่วยซึ่งใช้ชี้กรรมนะครับเราไว้วางหลังจากคำที่เป็นสิ่งที่เราบอกว่าจะดูได้นะครับ หลังจากนั้นคำว่ามิรุนั้นเป็นคำกริยาแปลว่าดู โคโตะเป็นคำนามแปลว่าเรื่องนะครับเมื่อมารวมกับมิรุเป็นมิรุโคโตะก็จะกลายเป็นว่าการดูหรือว่าการชม งะเดคิมัสนั้นงะเป็นคำช่วยในกรณีนี้ใช้คู่กับคำกริยาเดคิมัสซึ่งแปลว่าสามารถกระทำได้ ดังนั้นมิรุโคโตงะเดคิมัสจึงหมายถึงว่าสามารถที่จะดูได้นะครับ ดังนั้นเมื่อมารวมกันเป็นประโยคว่าฟุเนนิโนเตะแล้วตามด้วยสิ่งที่ต้องการจะดูหรือว่าดูได้ตามด้วยโอมิรุโคโตงะเดคิมัสนั้น ก็จะแปลว่าคุณสามารถที่จะนั่งเรือแล้วสามารถที่จะชมสิ่งนั้นได้ เมื่อเราจะพูดว่าสามารถที่จะชมชีวิตความเป็นอยู่วิถีชีวิตของผู้คนเราก็เอาคำว่า ฮิโตบิโตโนะเซคัตสึฟูเคนะครับมาวางลงไปก็จะเป็น ฟุเนนิโนเตะ ฮิโตบิโตโนะเซคัตสึฟูเคโอมิรุโคโตงะเดคิมัสก็คือคุณสามารถนั่งเรือแล้วก็จะชมวิถีชีวิตของผู้คนได้นะครับ
練習しましょう。
船に乗って人々の生活風景を見ることができます。船に乗って人々の生活風景を見ることができます。คุณสามารถนั่งเรือชมความเป็นอยู่วิถีชีวิตของผู้คนได้
一言。
เมื่อเราจะชมสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งของหรือว่าคนก็ได้นะครับว่า น่ารักหรือว่าน่าเอ็นดูนั้นจะใช้คำว่าคาวาอินะครับซึ่งแปลว่าน่ารักคำนี้ใช้ได้กับทั้งสิ่งของและคนนะครับ เวลาที่เราจะพูดเป็นประโยคเราก็จะพูดว่า คาวาอิเดสเนะ นะฮะคาวาอิเดสเนะก็จะแปลว่าน่ารักจังเลยนะน่าเอ็นดูนะ นะครับประโยคนี้เราสามารถใช้กับการชมสิ่งของที่น่ารักชมเด็กๆก็ได้หรือว่า จะใช้ชมผู้หญิงสาวก็ได้นะครับ โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักในวันนี้ผมสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์คงต้องอำลาไปก่อนนะครับ ไซโยนาระ มาตายมาโช แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ
ภาคภูมิใจ
สวัสดีครับ
วัฒนธรรมไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI。